รู้สึกว่าจิตอาสาจะพอๆหรือมากกว่าก็ไม่รู้นะคะ แต่มองไปแล้วน่าจะพอๆกัน งั้นประกบตัวต่อตัวเลยนะคะทั้งจิตอาสาทั้งผู้อบรมเนาะไม่รู้อะไรถามหรือว่าซ่อให้หมดเลยนะคะ สามารถซ่อกันได้ทุกคนเพราะว่าอะไรรู้จักคำว่าซ่อไหมคะพี่หวินคะ <laughs> ก็คือถามอะค่ะภาษาบ้านหนูเรียกว่าซ่อค่ะ <laughs> นะคะก็อ้าวเหลือคนนึงที่ยังไม่แนะนำตัวนะคะ
ค่ะก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ ชื่อโอค่ะ โอก็ทำบ้านสวนอยู่ที่อำเภอหนองบัวระเวนะคะ มีเนื้อที่ประมาณ2ไร่กว่า แล้วก็ทำบ้านดิน แต่ว่าโดยอาชีพนี้เป็นนักวิชาการอิสระค่ะ แล้วก็เป็นวิทยากรจัดกระบวนการนะคะ ซึ่งตอนนี้งานหลักๆก็คือทำงานวิจัยกับอาจารย์ที่ม.ธรรมศาสตร์ค่ะ แล้วก็ช่วยงานพระอาจารย์ไพศาลพิสาโลในการอบรม ชื่ออบรมเผชิญความตายอย่างสงบ ถ้าใครสนใจหลังไมค์ได้นะคะ โอเค ต่อเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ในขณะที่โอพูดเนาะ ขออนุญาตเปิดแมสนะคะ เพราะว่าเวลาพูดเนี่ย เสียงมันจะเข้ามาแล้วก็ ลมหายใจมันจะเข้ามาเจ้าของเดี๋ยวหน้าจะมืดซะก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวในเบื้องต้นนะคะ ช่วงเริ่มต้นเดี๋ยวโอจะขออนุญาตเริ่มกระบวนการเลยนะคะ ช่วงเริ่มต้นครูนกกับพี่หนึ่งได้ชวนคุยไปบ้างแล้วนะคะ แล้วโอจะแต่ว่าอันหนึ่งที่ยังไม่ได้ชวนพวกท่านคุยเนาะ อยากจะชวนพวกท่าน แต่ว่าเราก็นั่งกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะอยากชวนพวกท่านลุกขึ้นยืนค่ะ ใครมีปัญหาข้อเข่าไหมคะ เป็นเกษตรกรนี่มีปัญหาข้อเข่าไม่ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวรบกวนวางอุปกรณ์ไว้ที่เก้าอี้นะคะ ทีนี้ค่ะโออยากจะชวนเราทำความรู้จักกันสักนิดนึงนะคะ แม้ว่าเวลาเราจะกระชับแล้วอาจจะ ใช้เวลาตรงนี้สักนิดนึงนะคะ ทีนี้อยากที่จะขอซาวเสียงแหมเราก็ต้องมีเรื่องอาวุโสเนาะแม้ว่าใครจะเอาเก็บไว้ที่บ้าน 20-30 ปี แต่วันนี้ก็เอามาก่อนนะคะ ใครที่เดี๋ยวพ่อโอจะให้โจทย์นะคะ ให้โจทย์แล้วถ้าตรงกับใครขอให้ก้าวเข้ามาในวงหนึ่งวงนะคะเป็น119นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ใครที่ทานข้าวเช้ามาแล้วค่ะก้าวเข้ามา1ก้าวค่ะ เราจะได้รู้ว่าใครจะเป็นลมตอนบ่ายเนาะไม่ได้กินข้าวเช้ามาโอเคขอบคุณค่ะถอยกลับเลยค่ะ ประมาณนี้แสดงว่าทุกคนเข้าใจโจทย์นะคะ ทีนี้อยากจะขอฟังว่าใครอาวุโสมากน้อย จริงๆในธรรมเนียมไทยนี่ถามอายุนี่มัน ค่อนข้างหยาบคายใช่ไหมคะ เราจะได้เรียกกันถูกเนาะใครที่อายุน้อยกว่า30 ปีค่ะ น้อยกว่า30 ปี ใช่ไหม โอ้โห อันนี้คือ ไม่มีเลยใช่ไหมคะ30 ถึง 40 ปีค่ะ ขออนุญาตดูจำนวนนะคะประมาณ 30% กับ 40% นะคะขอบคุณค่ะนี่คือ เราจะบอกว่ายังเตอร์ก็ไม่ใช่เนาะก็ไม่กึ่งๆเป็นวัยกลางคนแล้วใช่ไหมคะขอบคุณค่ะถอยกลับ1 ก้าวค่ะ วัยกำลังมันกำลังมีแรง40กับอีก1วันจนกระทั่งถึง50ค่ะ เขาบอกว่าชีวิตเริ่มต้นที่50เนี่ยชีวิตเรากำลังขอบคุณค่ะ50แล้วแหมคนที่ยังไม่ก้าวออกมาก็จะเริ่มแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยใช่ไหมคะ50 ถึง 60ค่ะ อันนี้เป็นผู้ทรงมี วุฒิอะไรนะคะมีประสบการณ์สูงมาระดับหนึ่งแล้วเราในเวลาเข้าคนกลุ่มนี้เข้ากลุ่มนี้เอาเป็นที่ปรึกษาได้นะคะขอบคุณค่ะ60ขึ้นค่ะ60ขึ้นไป เวลาเข้ากลุ่มนะคะช่วยดูแลพวกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะหนูล้อเล่นเนาะ ขอบคุณค่ะอย่าเพิ่งนั่งนะคะทีนี้ อยากรู้ว่า เวลาที่เรามาตรงนี้ค่ะเรามาด้วยความตั้งใจที่อาจจะแตกต่างกัน โอ้อยากฟังความคาดหวังว่าวันนี้ มาแล้วเราต้องการอะไร ขอสักหนึ่งคนก่อนค่ะมาแล้วต้องการอะไรคะ ความรู้ ว่า ใคร แม่หลองเนาะเอาความรู้ก่อน ก้าวมาหนึ่งก้าวเลยค่ะแม่หลองใครที่ตั้งใจมาเรียนรู้อยากได้ความรู้ก้าวมาหนึ่งก้าวเลยค่ะ ที่คิดเหมือนกันคิดเหมือนกัน ความรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวจะเพิ่งกลับนะคะ ความรู้เรื่องอะไร ความรู้เรื่องอะไร อ๋อ เอาทุกอย่างแสดงว่าเราต้องรู้สิว่ามันมีเรื่องอะไรบ้าง มีใครอยากได้โคกหนองนาแบบเอาเด่นๆเลยเอาเด่นๆก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว อันนี้เป้าหมายโคกหนองนา ความรู้อะไรอีกคะ ความรู้อะไรอีก ปุ๋ยใครอยากได้เรื่องปุ๋ยก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว อะไรอีกอะไรอีก เรื่องสารเคมี การใช้สารเคมีใช่ไหมคะ ใครอยากรู้เรื่องการใช้สารเคมี อยากทำเองโอเค แต่ก่อน เดี๋ยวเรื่องสารเคมีมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าให้เป็นหัวข้อเรื่องสารเคมีนะคะโอเค อันนี้เห็นแล้วนะว่าโอ้โหเราสนใจเรื่องความรู้มากขออนุญาตกลับแต่ยังยืนอยู่นะคะยังยืนอยู่ นอกจากความรู้แล้วมีอะไรอีก ความยั่งยืนนี่คืออะไรอะคะแม่หมอ
การใช้
การพึ่งพาตัวเอง ต่อยอดยังไงคะ
ต่อยอดอาชีพครับ
เดี๋ยวนะของพี่ตู่จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งเดี๋ยวนี้คือเรื่องการพึ่งพาตัวเองใช่ไหมคะการพึ่งพาตัวเองความมั่นคงใครอยากได้ประเด็นนี้ ก้าวเข้ามาเลยค่ะเหมือนพี่เล็กเลยค่ะก้าวเข้ามาเลย นี่คือการพึ่งพาตัวเองนะคะอาจจะด้วยวิธีการไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้โอเคขอบคุณมากค่ะถอยกลับค่ะ พี่ตู่มีประเด็นเรื่องต่อยอด ต่อยอดนี่คือยังไงคะพี่ตู่
ต่อยอดจากอาชีพที่ทำอยู่แล้วก็ อยากทำแล้วก็ชวน คือ ชวนเครือข่าย
อยากมีเครือข่ายหรืออาจจะต่อยอดไปถึงการรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะขายเป็นสหกรณ์อะไรก็แล้วแต่อันนี้คือการต่อยอด สองประเด็นนะคะใครอยากได้เพื่อนเครือข่ายก่อน ก้าวเข้ามาเลยค่ะ ทีนี้เครือข่ายนะคะ เรื่องการต่อยอดอาจจะมีการรวมตัวรวมสินค้าไปขายหรือแปรรูปอันนี้คือการต่อยอดใครอยากได้ประเด็นนี้ โอเค ค่ะขอบคุณมากค่ะ ถอยกลับได้เลยค่ะ มีความคาดหวังอย่างอื่นอีกไหมคะ ขยายผลยังไงคะ เราจะเอาไปส่งต่อ เราจะเอากลับไปแบ่งปัน ใครที่คิดว่าได้มาเรียนแล้วเนี่ยจะกลับไปส่งต่อหรือแบ่งปัน ในพื้นที่ของตัวเอง ยังไม่รู้เลยว่าจะได้อะไรเนาะแต่ว่าจะเอาไปแบ่งละ <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะอาจจะได้เม็ดบวบคนละ10 เม็ดแล้วก็กลับไปแบ่งปันนะคะ โอเคมีอะไรอีกไหมคะความคาดหวัง การออกแบบพื้นที่อันนี้จะอยู่ในความรู้เรื่องโคกหนองนาโมเดลเมื่อกี้แต่ว่าเป็นเรื่องนี้นะคะการออกแบบพื้นที่นะคะโอเคมีอย่างอื่นอีกไหมคะ แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ รู้สึกว่า2 วันนี้ถ้าจะเอาแบบว่า <laughs> เต็มที่เลยนะคะ หาไปเลยนะคะ เต็มรถปิกอัพมาโอเคขอบคุณมากค่ะขอเชิญนั่งได้ค่ะ
สร้างอาชีพสร้างรายได้นะ
โอเค เดี๋ยวลำดับถัดไปนะคะก็ตามชื่อเนาะชื่อการอบรมฝ่าวิกฤต มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่เราจะต้องพูดถึงคำว่าวิกฤตนะคะแต่ว่าก่อนอื่นค่ะ โอจะอย่าเพิ่งนั่งแบบนั่งอย่าเพิ่งนั่งแบบมั่นคงเดี๋ยวเราจะต้องได้ขยับตัวกันอีกนะคะเนาะเดี๋ยวโอจะขออนุญาตนะคะ นับ1 ถึง 5นะคะ จำตัวเลขของเจ้าของไว้ด้วยเด้อ1ค่ะแม่นับ1เนาะ
หนึ่ง
ไม่หลองค่ะ3ค่ะ ไม่หลองจำนะเจะของนับ3เด้อ
สี่ค่ะ
5 5พี่จำได้5 1 2คุณคะ4ค่ะ5โอเคใครที่นับ1ค่ะจำได้บ่ นับ1นับ1นะคะ ขอเชิญลุกขึ้นมาเอาของมาด้วยนะคะเอาสมุดมาด้วยแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ค่ะมาอยู่ตรงนี้ มายืนจุ้มกันอยู่ตรงนี้ก่อน นับ1โอเคนับ2ค่ะ นับ2ค่ะลุกเลยค่ะมาอยู่ตรงนี้ นับ2ลุกขึ้นมาค่ะ นับ3ค่ะ3 4ตำแหน่งนี้ค่ะเสา4ตรงนี้นะคะ5ค่ะ โอเค สำรวจกลุ่มนะคะกลุ่มแต่ละกลุ่มจะมี6คนนะคะ3อยู่ตรงนั้นแหละค่ะโอเคถ้าได้6คนแล้วครบแล้วเอาเก้าอี้ที่อยู่ใกล้ๆนะคะมานั่งล้อมวงกันเลยค่ะ นั่งเป็นกลุ่มหันหน้าเข้าหากัน6คนค่ะ3ขยับ โอเคเก้าอี้นั่นเลยค่ะแล้วก็เอาเก้าอี้มาล้อมวงกัน6คนเลยค่ะหน้าเข้าหากันเลยค่ะ โอเคไม่ต้องมาใกล้ค่ะ โอเค ทุกกลุ่มมี6คนเนาะ โอเคขอให้แต่ละกลุ่มนะคะขอให้แต่ละกลุ่มตั้งชื่อกลุ่ม1พยางค์ เวลาเราเรียกเราจะได้เรียกถูก1พยางค์ค่ะ1พยางค์ค่ะ ตั้งชื่อกลุ่ม1พยางค์ โอเค อันนี้คือ ภารกิจข้อที่1ภารกิจข้อที่2นะคะ เดี๋ยวค่อยตั้งก็ได้ค่ะ ข้อที่2ให้ในกลุ่มนะคะ เลือกเลขาขึ้นมา1คนที่จดไวมือไว เลือกเลขา1คนค่ะได้หรือยังคะ แต่ละกลุ่มขอดูมือเลขาหน่อยค่ะ กลุ่มนี้ได้เลขาหรือยังคะ ได้เลขาหรือยังคะ โอเค โอเค ทุกกลุ่มมีเลขาแล้วนะคะเลขาจะมีหน้าที่จด เดี๋ยว เราจะมีคนเจ้าหน้าที่ที่หนึ่งจะให้โจทย์นะคะ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้โจทย์ให้พวกเราช่วยระดมความคิดกันนะคะว่าวิกฤตที่เกิดในโลกใบนี้ที่เราได้เห็นเอาแบบไม่ต้องย้อนไปเยอะก็ได้เอาตั้งแต่ปี 62 ถึง 63 เนี่ยมันมีวิกฤตอะไรบ้างนะคะที่เกิดขึ้นมาในโลกของเราเนี่ยภาพใหญ่ภาพเล็ก แล้วก็ให้เวลาช่วยกันระดมความคิดเรื่องของวิกฤตนะคะสัก3นาที2นาที <laughs> เผื่อว่าเยอะไปขอ2นาทีนะคะรวบรวมวิกฤตที่เกิดขึ้นในโลกให้ได้ค่ะ
พอได้ยินเสียงระฆังแล้วเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มจับเวลานะคะ โอเคค่ะ2 นาทีนะคะ อย่าว่าวดังหลายเดี๋ยวเขาจะลอก
2นาทีนะคะ2นาทีค่ะ
สารเคมี ฉีดยาฉีดยาไว้ สารเคมีน่ะ แล้วเป็นโรค บ้านนางไง ฉีดยาไว้ มันสะสมไป จ้านี่แหละค่ะ ภัยแล้งน้ำท่วมโรคระบาดแล้วก็ อันเนี้ยมันก็คือเป็นวิกฤตค่ะแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ คือหมายถึงว่าประเทศเรากำลังวิกฤต ไอ้สารเคมีมันไม่ใช่นะคะวิกฤต ไว้ดีไปยกอ๋อ
ลงม่อนมานะว่างอยู่ตัวนึง
ท่วม โรคระบาดคือตอนเนี้ยประเทศเรากำลังวิกฤตแล้วเรากำลังจะช่วยอะไรกันสร้างอย่างไร อันนี้เราเขียนแค่นี้พอ
เกิน1นาทีนะคะ
ภัยธรรมชาติ
ต่างคนกำลังระดมความคิดอย่างหนัก
เป็น ติดหนี้เยอะ ติดหนี้หลายเราก็ต้องหันมาพึ่งพา ตัวเอง เลี้ยงปูเลี้ยงปลากินเอง
ต่างคนเสร็จแล้วกลุ่มนี้เสร็จ
ต่อไปปูก็สิบ่มีให้กินแล้ว เห็นว่าเขามาขาย 4-5 โลจนว่า10 บาท เดี๋ยวฟันสาร มันก็อันเดียวกันหมูปลาเราก็ต้อง เลี้ยงกินเองอันนี้
ตั้งชื่อกลุ่มยัง
โคกตั้งแล้วโคก
พยางค์เดียว
ก็ได้ไงคำเดียวโคก ตอนนี้เป็นโคกต่อไปจะ
ครบแล้วค่ะหมดเวลาค่ะ ตอนนี้ก็เลยเดี๋ยวเราจะให้แต่ละกลุ่มนะคะบอกวิกฤตของตัวเองมากลุ่มละ1ข้อแล้วก็วนกัน ห้ามซ้ำกันกับเพื่อนถ้าเพื่อนบอกแล้วเราก็จะเอาข้ออื่น แล้วเรายังไม่รู้ชื่อกลุ่มเลยด้วยนี่ตั้งชื่อกลุ่มแล้วใช่ไหมคะ เริ่มจากกลุ่มพี่ตู่เลยค่ะ
9ครับ9
กลุ่ม 9
ชื่อกลุ่มนี้คือกลุ่ม9ครับเพราะเอาเลข9ครับ เลขมงคลครับ ครับ
ขอวิกฤตค่ะวิกฤตของกลุ่ม9ค่ะพี่1ข้อ
วิกฤตของกลุ่ม9คือ ปัญหาโรคระบาดโควิดครับ
ขอบคุณค่ะ กลุ่มต่อไปค่ะ ชื่อกลุ่มแล้วก็วิกฤตค่ะ
ครับ กลุ่มที่สองนะครับชื่อกลุ่มว่าดินครับ ครับดินคือเราเกิดจากดินแล้วเราก็จะคืนสู่ดินประมาณนี้ ส่วนวิกฤตนะครับเยอะมากแต่ว่าข้อเดียวใช่ไหมครับ ก็เป็น ภัยธรรมชาตินะครับ ครับ
เอาภัยอะไรดีคะ
ก็ ภัยแล้ง
ภัยแล้งค่ะ
อันนี้กลุ่ม3เป็นกลุ่มโคกนะคะแต่ยังไม่มีหนองนาขอเป็นโคกก่อนเพราะเพิ่งเริ่มต้น วิกฤตนะคะเป็น เศรษฐกิจค่ะ
เศรษฐกิจเป็นยังไงดีมาก
ไม่ดีค่ะ
เศรษฐกิจไม่ดี
ค่ะกลุ่มนี้ก็กลุ่มเลิศนะคะ เลิศมากเลยค่ะ <laughs> วิกฤตก็คืออาหารค่ะ
อาหารเป็นยังไง
อาหาร ก็มันมี